สวัสดีครับชาวแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ วันนี้เราจะมีเทคนิควิธีการฟอกฆ่าเชื้อชิ้นส่วนพืช โดยการใช้สารคลอรีนไดออกไซด์เป็นสารฟอกฆ่าเชื้อนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมคลอรีนไดออกไซด์นะครับ ความเข้มข้นที่เราจะใช้ ก็คือ 50 ppm นะครับ เริ่มจากการเทคลอรีนไดออกไซด์ ลงในกระบอกตวงนะครับ 75 มิลลิลิตร หลังจากนั้นก็ เติมน้ำนึ่งฆ่าเชื้อแล้วนะครับ ให้ได้ปริมาตร 300 มิลลิลิตรนะครับ เราก็จะได้ความเข้มข้น ของสารละลายคลอรีนไดออกไซด์ 50 ppm ซึ่งสูตรในการคำนวณเนี่ยก็จะอ้างอิงมาจากการ เตรียมอาหารที่เราได้เคยกล่าวไว้ในคลิปตอนใช้คลอรีนไดออกไซด์ ฆ่าเชื้ออาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไว้แล้วนะครับ ซึ่งสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำส่วนที่เหลือในฟลาสนะครับ เททิ้งไป หลังจากนั้นเราก็หยดสารจับใบลงไป1หยดนะครับในฟลาส สารจับใบในที่นี้เพื่อที่จะช่วยให้การเพิ่มประสิทธิภาพในการไอสารคลอรีนไดออกไซด์จับ สัมผัสกับเนื้อเยื่อได้ดีขึ้น เพื่อให้การฟอกฆ่าเชื้อได้ดีขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็เทสารละลายคลอรีนไดออกไซด์ ที่เตรียมไว้ลงในฟลาสนะครับ ครับ สารคลอรีนไดออกไซด์ที่เราเตรียมได้ก็จะมีความเข้มข้น 50 ppm นะครับ หลังจากเราเตรียม สารละลายคลอรีนไดออกไซด์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการเตรียมชิ้นส่วนพืช ซึ่งในที่นี้เราจะใช้ ชิ้นส่วนของดอกอ่อนปทุมมา ที่ยังตูมอยู่นะครับ เป็นชิ้นส่วนพืชในการสาธิต ก็เริ่มต้นโดยการนำชิ้นส่วนพืชที่ตัดแต่งแล้วนะครับ หยิบใส่ไปในบีกเกอร์ หลังจากนั้นเราก็จะเติม แอลกอฮอล์ 70% นะครับ ลงไปให้พอท่วมชิ้นส่วน แล้วก็ทำการเขย่า เป็นเวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ เมื่อเขย่าชิ้นส่วนใน แอลกอฮอล์ 70% ครบ 1 นาทีนะครับ ก็จะเทแอลกอฮอล์ทิ้ง ครับโดยการใช้ ปากคีบกันไม่ให้ชิ้นส่วนหล่นนะครับ เททิ้งลงในบีกเกอร์ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะหยิบชิ้นส่วนพืชที่แช่แอลกอฮอล์แล้วนะครับ ใส่ลงในสารละลายคลอรีนไดออกไซด์ที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ ครับ ครับหลังจากนั้นเราก็เขย่าฟาสนะครับ เพื่อให้ สารจับใบแล้วก็คลอรีนไดออกไซด์ละลายทั่ว แล้วก็ สัมผัสกับชิ้นส่วนพืช ได้ดีขึ้นนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะนำ ฟาสที่ใส่ชิ้นส่วนพืชในสารละลายคลอรีนไดออกไซด์นะครับ มาวางบนเครื่องเขย่า เป็นเวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ เพื่อให้การฟอกฆ่าเชื้อมีประสิทธิภาพดีขึ้น หลังจากเราวางชิ้นส่วนพืชที่แช่ในสารละลายคลอรีนไดออกไซด์บนฟาสครบ 20 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะเอามาทำการล้างด้วยน้ำ นึ่งฆ่าเชื้อในตู้นะครับ ในตู้ปลอดเชื้อ ก็โดยการ เท คลอรีนไดออกไซด์นะครับ ที่ใช้ฟอกชิ้นส่วนพืชเนี่ย ทิ้งไปแล้วก็ล้างด้วยน้ำนึ่งฆ่าเชื้อ 2 ครั้งนะครับ เพื่อให้สารคลอรีนออกไซด์ที่ ติดอยู่กับชิ้นส่วนพืช ได้เจือจางลงเพื่อไม่ให้ชิ้นส่วนพืช เกิดอันตรายต่อเนื้อเยื่อที่เราต้องการจะนำไปเพาะเลี้ยงต่อไปนะครับ ก็ เทสารละลายคลอรีนออกไซด์ออกให้หมด แล้วก็ล้างด้วย น้ำ นึ่งฆ่าเชื้อ ประมาณ 2 รอบนะครับ สำหรับ ชิ้นส่วนพืชที่เราใช้นี่เป็นดอกปทุมมานะครับ ซึ่ง ความเข้มข้นคลอรีนออกไซด์ที่เรา ได้ทดลองใช้มาเนี่ยพบว่าความเข้มข้น 50 ppm เนี่ย เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าชิ้นส่วนพืชเป็น เมล็ดหรือว่า เนื้อเยื่อพืชที่อาจจะมีความ แข็งกว่านี้นะครับ ก็อาจจะเพิ่มความข้นของคลอรีนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นได้ถึง 100 ppm นะครับ โดยเฉพาะเมล็ดเนี่ยสามารถที่จะใช้ 100 ppm ได้เลย ถ้าเป็นเมล็ดเปลือกแข็งที่ว่ามีผิวเรียบเนี่ยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะฟอกฆ่าเชื้อได้ 100% เลยนะครับ จากที่เคยทดลองมานะครับ หลังจากเราล้างด้วยน้ำนึ่งฆ่าเชื้อ 2 รอบแล้วนะครับ เราก็จะได้ชิ้นส่วนที่พร้อมที่จะนำไปตัดแต่งเนื้อเยื่อแล้วก็วางเลี้ยงในขวดอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต่อไปนะครับ ครับ หลังจากเราเตรียมชิ้นส่วนพืชโดยการล้างคลอรีนไดออกไซด์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการตัดแต่งชิ้นส่วน แล้วก็วางเลี้ยงลงในอาหารขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ แล้วก็ไปวางเลี้ยงในห้องเลี้ยงเพื่อชักนำเป็นต้นพืชต้นใหม่ต่อไปนะครับ